น้ำท่วม โอ้ เข้าโฮงหอมหมดแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ โอ้ น้ำท่วมแหมแล้วครับคุณผู้ชม ดูฟาร์มเพาะต้นกล้าผักของผมครับ โอ้ หลังจากเมื่อคืนเนาะฝนตกหนักทั้งคืนเลยครับ อืม เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ <laughs> มา มาดูน้ำท่วมกันใกล้ๆครับผม โอ้ อันนี้ลงไปสองบล็อกแล้วนะครับ น้ำมาตอน ตอนประมาณตีสามครับ เพราะว่าช่วงประมาณสองทุ่ม ฝนตกหนักเลยครับ ตกยาวจนถึงเที่ยงคืนเนาะ แล้วน้ำป่า นี่ครับ จากดอยเนาะ นะครับ ไหล มาประมาณตีสามครับ ขึ้นมา ขึ้นตัวบ้านนะครับ สองบล็อกเนาะ เดี๋ยวรอน้ำลดเดี๋ยวค่อยมา <laughs> มาดูกันอีกรอบครับ น้ำท่วมมาหลายวันแล้วครับ โอ้ เนาะ เลยไม่ได้ทำคลิปครับผม คลิปนี้ก็เลยจะมา ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าสภาพน้ำท่วมบ้านนะครับ <laughs> น้ำท่วมสตูดิโอเขาเนาะ <laughs> นี่ครับ โอ้ อันนี้เข้าวันที่สิบแล้วนะครับ โอ้ ยัง มาแห้งเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นถนนนะครับเนี่ย ถนนออกไปเนาะ เลี้ยวซ้าย ลำน้ำแตง อำเภอเวียงแหงครับผม โอ้ วันนี้เข้าวันที่สิบแล้วครับ นี่ ยังท่วมอยู่เลย แต่ที่สวน น้ำลดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะผมจะพาคุณผู้ชมไปดูสภาพที่สวนครับผม อันนั้น สตูดิโอแหมที่เนาะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไป สวนกันดีกว่าครับ มาถึงสวนแล้วครับ
ครับ
ไปไปดูสภาพหลังน้ำท่วม
ทิ้งเลยอ่ะ
<laughs> โอ้โห เศษยงเศษหญ้านี่ขึ้นมาอยู่บนที่วาง ไอ้ถาดผักเลยนะครับ
ยังมีน้ำอยู่อ่ะ
ใช่
น้ำแข็งแห้งไม่เดียว
เออ ดีโฮงบัลล่มครับผม ตอนปีหกห้าครับไอ้โรง เนี่ยครับโรงต้นกล้าผักของผมนี่ไหลน้ำไปเจ็ดโรงนะครับ <laughs> ปีนี้น้ำ ถือว่าก็เยอะอยู่นะครับแต่ อืม ไม่ได้เยอะจนขั้นถึงพัด ลงเสียหายนะครับ ดูเสาไม้ครับ ครับจากที่วางอยู่ตรงที่ลูกสาวผมนะครับ ไหลมากองกันอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โห นู่นแหมโอ้โห
ศาลานี่ยังแบบหลายที่อะไร
โอ้
เฮ้ย มะม่วงมะม่วงมีไหม
เดี๋ยวไปดูสภาพ ไปดูสภาพในบ้านกันดีกว่า กระชังปลาครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับ มันเหลือแล้ว <laughs> ปลาดุก ปลาดุกสามร้อยตัว ไปกับสายน้ำเรียบร้อย ดีย้ายหมูทันนะครับนะครับ <laughs> เล้าหมูเนาะ ดูร่องรอยครับคุณผู้ชม นี่อันนี้ของปีนี้นะครับ ปีนี้ล่าสุดเลยครับผม ขึ้นสองบล็อกครับ ส่วนอันนี้ของปีหกห้าครับผม <laughs> ลายบนปีหกห้าครับ ตอนนั้นนี่ห้าบล็อกเลยนะครับลายบน มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า สภาพสตูดิโอเราเป็นยังไงบ้าง <laughs> จัว
อืม มีฟักทองเราด้วย
โอ้โห
กวงเลย มีผีตาแก่ต่อย
เรียบร้อยจักรยาน
เจ๋ง
<laughs> อุ้ยอุ้ยลื่นลื่น เข้าไปได้น้องเข้าไปได้ลูกออกไปค่ะลื่นลื่นลื่น มันลื่นลูกนี่นี่นี่มันเป็นโคลนแบบนี้เนาะ โอ้เตียงผม
แต่กินโรงแรมห้องน้ำเลยแม่
เตียงนอนกลางวันเล่นครับ
พ่อแต่กินโรงแรมห้องน้ำ
ว้าว ดูเละครับโคลนเข้ามาหมดเลย <laughs> อันนี้เบ็ดกล่องครับผมนี่ ทำไว้ครับกะว่าจะทำคลิปให้ใส่เบ็ดกล่องแถวสวนเนี่ยนะครับแถวน้ำเหมืองเนาะ ตันได้ทำคลิปสกรรมครับผม <laughs> น้ำท่วมเหตุก่อน นี่ครับโต๊ะสตูดิโอทำอาหารของผมครับ <laughs> เรียบร้อย ไปเดี๋ยวว่างๆในเสาร์อาทิตย์ค่อยมาทำความสะอาดครับผม อ่ะ นี่ก็อัปเดต เหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอเวียงแหงให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ไปคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปก็ นะครับหลังจากเคลียร์ น้ำท่วมน้ำท่วมอย่างเสร็จเนาะเดี๋ยวเคยทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครั บ
บาย
บาย
ได้ไปพ่อแหละ